สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามีเรื่องราวที่หนักอึ้ง แต่จำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันอย่างจริงจัง มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในต่างแดน แต่กระทบใจคนไทยอย่างพวกเราแน่นอนครับ เรื่องราวของพี่น้องแรงงานไทยในประเทศอิสราเอล ที่กำลังเผชิญกับชะตากรรมที่เรียกได้ว่าเลวร้ายจนแทบไม่น่าเชื่อ เรื่องมันเริ่มจากรายงานข่าวชิ้นหนึ่งที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆ จากสำนักงานประชากรและตรวจคนเข้าเมืองของอิสราเอลครับ เขาได้เปิดเผยปฏิบัติการบุกเข้าตรวจค้นโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งในเมืองอัชเคลอน ซึ่งไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ที่โรงงานนี้ถูกบุก ครั้งแรกนี่เกิดขึ้นเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา ตอนนั้นก็เจอแรงงานไทย 11 คนที่ถือวีซ่าเกษตร แต่กลับถูกเอามาทำงานในโรงงาน และที่น่าเจ็บปวดคือ บางคนในนั้นเพิ่งไปถึงอิสราเอลหลังเหตุการณ์ความไม่สงบด้วยซ้ำ คือหนีร้อนไปหวังพึ่งเย็น แต่กลับกลายเป็นหนีเสือปะจระเข้ และเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองครับ โรงงานเดิมเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปอีกรอบ คราวนี้เจออีก 9 ชีวิตคนไทย วีซ่าเกษตรเหมือนเดิม แต่ถูกนายจ้างคนเดิมนี่แหละ ลักลอบให้ทำงานผิดประเภทในโรงงานซ้ำแล้วซ้ำเล่า พฤติกรรมแบบนี้มันสะท้อนอะไรหลายอย่างนะครับ ทั้งความเหิมเกริมของนายจ้างที่ไม่เกรงกลัวกฎหมาย และช่องโหว่ที่ทำให้พี่น้องแรงงานของเราต้องตกอยู่ในความเสี่ยง ทีนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อยว่า ความเสี่ยงที่ว่ามันคืออะไร แรงงานไทยจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ที่เดินทางไปอิสราเอลด้วยวีซ่าเกษตร ซึ่งเป็นช่องทางที่ถูกกฎหมาย แต่พอไปถึงแล้วอาจจะมีปัจจัยหลายอย่าง ทั้งโดนชักชวน ถูกหลอกล่อ หรือแม้กระทั่งตัดสินใจเอง เพราะคิดว่างานโรงงานมันสบายกว่า รายได้ดีกว่า หรืออะไรก็แล้วแต่ จนเกิดปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าการหนีงานหรือการโดดวีซ่าไปทำงานผิดประเภท ปัญหาคือปลายทางของการหนีเนี่ยมันไม่ใช่สวรรค์เลยครับ มันคือการตกไปอยู่ในมือของนายจ้างที่จ้องจะเอารัดเอาเปรียบ ทำงานหนักเกินสัญญา ค่าแรงถูกกดขี่ สวัสดิการไม่มี และที่สำคัญคือ ไร้ซึ่งการคุ้มครองตามกฎหมาย เพราะตัวเองก็ทำงานผิดกฎหมายอยู่แล้ว มันเหมือนตกเป็นทาสยุคใหม่ดีๆ นี่เอง แต่สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันดำมืดและน่าสะเทือนใจยิ่งกว่า คือสภาพความเป็นอยู่ที่พักของแรงงานกลุ่มนี้ครับ เจ้าหน้าที่อิสราเอลที่เข้าไปตรวจ เขาใช้คำว่า น่าสังเวชอย่างที่สุด และไม่เหมาะสมอย่างยิ่งยวด ท่านผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ ที่พักที่ถูกจัดให้อยู่ในบริเวณโรงงาน มันสกปรก มันแออัดขาดสุขอนามัยอย่างรุนแรง จนแทบจะจินตนาการไม่ออกว่ามนุษย์คนหนึ่งจะอาศัยอยู่ในสภาพแบบนั้นได้อย่างไร นี่มันไม่ใช่การละเลยนะครับ แต่มันคือการเหยียบย่ำศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์กันชัดๆ การบีบบังคับให้คนต้องทนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายขนาดนั้น มันไม่ต่างอะไรกับการทรมานทั้งร่างกายและจิตใจ พอเราเอาองค์ประกอบทั้งหมดมาต่อกัน ทั้งการจัดหาแรงงานมาทำงานผิดประเภท การหลอกลวงหรือบังคับ การแสวงหาประโยชน์จากพวกเขาอย่างไม่เป็นธรรม และการกดขี่ให้อยู่ในสภาพความเป็นอยู่ที่ย่ำแย่ขนาดนี้ หลายคนรวมถึงตัวผมเอง เริ่มมองเห็นภาพที่มันใหญ่กว่าแค่การจ้างงานผิดกฎหมายแล้วครับ มันมีเค้าลางที่ชัดเจนมากว่าอาจจะเข้าข่ายขบวนการค้ามนุษย์ ซึ่งเป็นอาชญากรรมร้ายแรงระดับสากล มันคือการฉกฉวยผลประโยชน์จากความเปราะบางของมนุษย์ด้วยกันเองทำให้พวกเขาตกอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถเรียกร้อง หรือหลุดพ้นจากวงจรนี้ได้ง่าย ๆ ตอนนี้ทางการอิสราเอลได้เริ่มกระบวนการสอบสวนนายจ้างรายนี้อย่างเต็มรูปแบบแล้ว ซึ่งก็หวังว่าจะมีการดำเนินการอย่างเด็ดขาดและเป็นธรรมนะครับ แต่คำถามสำคัญที่เราต้องถามตัวเองและสังคมก็คือ เราจะป้องกันไม่ให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้อย่างไร หน่วยงานภาครัฐของไทยคงต้องเร่งประชาสัมพันธ์ ให้ข้อมูลเตือนภัย และคุ้มครองแรงงานของเราก่อนเดินทาง และระหว่างที่พวกเขาทำงานอยู่ในต่างประเทศ ตัวแรงงานเองก็ต้องตระหนักถึงความเสี่ยง ศึกษาข้อมูลให้รอบคอบ อย่าหลงเชื่อคำชักชวนง่ายๆ และที่สำคัญคือต้องไม่เลือกเส้นทางที่ผิดกฎหมาย เพราะมันคือการเปิดประตูไปสู่ความอันตรายด้วยตัวคุณเอง เรื่องนี้มันสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างหลายอย่างครับ ทั้งความยากจน ความเหลื่อมล้ำในบ้านเราที่ผลักดันให้คนต้องไปตายเอาดาบหน้า การขาดข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง และการบังคับใช้กฎหมายที่อาจจะยังไม่เข้มแข็งพอทั้งต้นทางและปลายทาง มันเป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องช่วยกันคิด ช่วยกันส่งเสียง เพื่อไม่ให้พี่น้องคนไทยต้องไปเผชิญชะตากรรมอันโหดร้ายเช่นนี้ในต่างแดนอีกครับ เป็นกำลังใจให้กับแรงงานไทยทุกคน ก่อนจบคลิป ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้ สวัสดีครับ